ครับมาที่เมืองโคเปนเฮเกนไปที่ตลาดนะครับ โอ้ ตลาดเต็มไปด้วยคนมากมาย โอ้ แอมเบอร์นี่มันเหมือนแปลกๆนะ ฉันเปลี่ยนมันได้ไหม อีกคนหนึ่งก็บอกว่า อ่า คุณจะขายของอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย มันของไม่มีค่านะ โอ้ ฉันซีเรียสจริงๆที่ ขายสิ่งนี้ให้ฉันเนี่ย ภรรยาฉันโมโหเลยว่าเอาของปลอมมาเป็นจิวเวลรี่ให้เขาได้ยังไง ฉันเลยต้องเอามาคืนนะเนี่ย เจ้าของตลาดว่าต้องขอโทษจริงๆที่ทำให้พวกคุณผิดหวังนะ แต่ฉันจะซื้อพวกนั้นคืน จะจ่ายให้เท่าที่คุณสูญเสียไปนะ อ๋อ คนที่โกรธกิ้วก็หายไปจากตลาด เจ้าของก็ต้องขอโทษ โอ้ เกิดอะไรขึ้นอย่างนี้เนี่ย ขอประทานโทษค่ะ บาบาร่าว่านะ ฉันต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ได้สังเกตคุณนะ คุณกำลังมองหาอะไรอยู่เหรอ บาบาร่าก็ว่าฉันกำลังมองหา แอมเบอร์บางอันนะ แต่เห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่นี่อ่ะ ต้องขอโทษจริงๆ ฉันไม่ได้ขายแอมเบอร์แล้วล่ะตอนนี้ คุณก็เห็นนี่ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แล้วก็เรือที่นำส่งแอมเบอร์ที่ฉันได้รับมัน fake มันของปลอม เอ้า ฉันก็ต้องหยุดเลยเนี่ย เพราะว่าฉันไม่ได้ตรวจเช็คของให้ดีก่อน ฉันควรจะสังเกตเห็นบ้างบางอย่างที่มันนำส่งมานะ ว่ามันจริงหรือไม่ ฉันก็เลยต้องมีคำสั่งด่วนที่จะสั่งซื้อนะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลากว่าของจะมาถึง กัปตัน เราควรจะทำยังไงดี กัปตันเหรอ อ่า เป็นไปได้ที่ที่ว่าคุณจะจับผู้ร้ายนะ เออ มีของปลอม นี่เป็น quest หรือเปล่าครับ <laughs> ใช่ค่ะ ฉันยินดีจะมอบแอมเบอร์คืนให้ตามที่เป็น quest คุณจะว่ายังไง ว่าฉันเช็คของได้ดี แล้วก็นำเป็นคำสั่งซื้อตรงนี้แล้วเนี่ย มันควรจะมีของคุณภาพสูงอยู่ อืม โอเค ว้าว คุณเป็น กัปตันที่ยอดเยี่ยมเลย ขอบคุณมากค่ะ ฉันไม่รู้ชื่อพวกผู้ร้ายที่มันเอาของปลอมมาให้นะ แต่ ฉันจำ เขาได้ว่าเขา ตัวสูงสูง ผม มีกล้ามเนื้อ มีผมยาวเหรอ คุณต้องถามรายละเอียดอีกทีนะที่ท่าเรือ ก็ เจ้าหน้าที่ท่าเรือ ก็จะรู้นะเพราะว่ามันมีพวกผู้คน ผ่านไปผ่านมาอยู่ เรือต้องเข้ามา กัปตันเราควรไปที่ท่าเรือ ครับไปที่ท่าเรือครับ อ่าคุณจะออกทะเลหรือครับ ผมกำลังมองหาบางคนอยู่ครับ เอ่อคุณ จะสู้กับคน ที่มีผมยาวแล้วมีกล้ามเนื้อเลยเหรอ โอ้ ใช่เลย เอ้ยอะไร เขา ตัดผมสั้นลงแล้วก็ ปลอมตัวใครไม่ จำอะไรไม่ได้เขาก็เอาของขึ้นเรือก่อนเพื่อนเลย คิดว่า จะกลับมา เออใครวะเนี่ย <laughs> แต่ทำไม กำลังมองหาเขาตอนเนี้ย ก็บอกเรื่องราว ที่แอมเบอร์ของปลอม ให้เจ้าหน้าที่ท่าเรือฟัง โอ้พระเจ้าช่วย อัญมณีนั้นเป็นของปลอมเหรอ โอ้ฉันดีใจที่จะได้ช่วยนะ ถ้า คุณพยายามจะทำ บางสิ่ง ฉันจำไม่ได้มากหรอกแต่ว่าฉันจำได้ว่า มีคนหนึ่งที่เรียก พวกผู้ร้ายว่าชื่อ แอนโตนิโอ เมื่อพวกเขาจากไปเขาก็ ไปที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก โอ้ เราจะจับผู้ร้ายได้ต้องไปที่นั่นนะ แต่บางทีเราจะพบ เบาะแสอะไรได้ นั้นเราก็ไปกันเลย
Hi, are you setting sail?
มาดู quest ครับ ไปที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ครับพอมาถึงเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เราก็เข้าฉากคุยกันนะครับ ก่อนหน้านี้อยู่ในทะเลก็จะมีฉากคุยกันว่าน้องบาบาร่าทำไมถึงชอบตุ๊กที่อยู่แถวจีนัวแถวปีซ่านะครับ แล้วก็พี่เอกเราก็ให้กำลังใจน้องเขาว่าเออต้องพยายามต่อไป ทีนี้ก็เข้าฉากเหตุการณ์ต่อนะครับ น้องบาบาร่าก็ว่าทำอย่างไรที่จะจับเจ้าผู้ร้ายที่นี่ได้เนี่ย เราต้องไปที่ตลาดก่อนนะพระเอกเราว่า นั้นเป็นไอเดียที่ดีเลย ไปที่ตลาดก่อนครับ อ่า เจอเลย แอนโตนิโอ พิทาโด น่าน่า คุณจะไม่สามารถพบข้อตกลงแบบนี้ได้อีกนะ จะมาขายเลย ได้โปรดพ่อค้าว่า ฉันอธิบายคุณว่าจะไม่สามารถ เราจะไม่สามารถขาย แอมเบอร์ ของพวกเราที่เริ่มต้นตรงนี้ได้นะ เราไม่ทำในได้มากนัก ถ้าคุณไม่พยายามที่จะผลักดันเราให้ซื้อของของคุณ บางคนพยายามที่ตกลงราคาแอมเบอร์ที่ตลาดนะ อ่า มันจะมาขายแล้ว นั่นในที่ผมเป็นอย่างนี้เนี่ย แล้วก็มีหนวดด้วยเหรอ <laughs> เออ เขากำลังจะขายแอมเบอร์ เออ เจ้าเป็นใครเนี่ย อ๋อ ผมหยิก ผมหยิก ผมหยิกแล้วก็มีหนวด <laughs> เจอเจอจนได้นะ เจ้าคือแอนโตนิโอเหรอ อะ นี่จะมาเรียกชื่อแอนโตนิโอที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย เอาแม่ก็ว่าเลย บาบาร่า อย่าซื้อแอมเบอร์นะนั่นมันของปลอม อะไรนะ เจ้า เจ้าคิดว่าเจ้าทำไมถึงพูดโกหกแบบนี้ เจ้าของตลาดที่โคเปนเฮเกนได้ถามฉันถึงก็ให้มาจับและนำคุณกลับไป นั้นคุณต้องมากับฉันเดี๋ยวนี้เลย อ๋อ เจ้าของตลาด ฉันรู้ว่ามัน เจ้าเป็นผู้ร้ายแน่เลย โอ๊ย ทำไมเจ้า คุณคิดว่าจะจะให้เจ้าจับง่ายๆงั้นเหรอ หนีดีกว่า เอ๊ ไปแล้ว ฉันเหรอ อ้าว เจ้าบือเอ้ย สั่งสอนพวกมันเลย อ่า มาสู้กัน เอากระสุนปิดวิญญาณ เปี้ยง เรียบร้อย โอ้ ไม่ได้เรื่องเลยตอนนี้ ดูสิ ฉันต้องจัดการเรียกตัวเองซะแล้ว ไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องดู quest นะครับ อ่า สู้รอบสองครับ <laughs> โอ้ วันนี้สู้ติดติดกันเลย เอามา เอาไป ยิงหัวเลย เปี้ยง เอา ร้อย โอ้ย ทำไม ไม่สามารถทำอะไรก็ได้เลยเนี่ย โอ้ คุณ สุดยอดเลยกัปตัน ฉันไม่สามารถเชื่อว่าคุณจะสามารถจับเจ้าผู้ร้ายได้แบบนี้เนี่ย สองครั้งรวดเลย รีบกลับไปที่โคเปนเฮเกนเลยนะคะ ดู quest ครับ อ่า เราไปที่ ตลาดเมืองโคเปนเฮเกนนะครับ